ติดตามข่าวสารนะคะ และเรื่องราวต่างๆของ Daily News ได้นะคะ ที่นี่เลยค่ะ มา subscribe กันที่ Dailynews Live_TH ค่ะ รู้ทุกเรื่องแน่นอนค่ะ
ครับ
มีการเผยแพร่ภาพผู้ที่ใช้ Facebook นะครับผู้ที่ใช้ Facebook นามว่าคุณปวรณาเกตปานนะครับเป็นคลิปวิดีโอเลยนะครับบอกว่าจรรยาบรรณของพยาบาลแบบนี้หรือ ความผิดที่ตัวบุคคลใช่หรือไม่เขาบอกว่าพ่อก็เคยป่วยหนักแบบนี้แต่แม่เฝ้าตลอดนะครับถ้าไม่เฝ้าตลอดไม่รู้ว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าเหตุการณ์ก็คือฮะอย่างในคลิปเนี่ยนะจะมีคลิปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมีคลิปนะฮะ
ครับ
มีพยาบาลนะฮะเนี่ยพยาบาลหงุดหงิดมาจากไหนก็ไม่รู้ล่ะ เนี่ยฮะแล้วก็เนี่ยกระชากคนป่วยนะ คือทำรุนแรงอ่ะผู้ป่วยนี่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอ่ะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยนะ
เป็นผู้ป่วยเป็นโรคถุงลมโป่งพองครับอายุ90ปีแล้ว
เนี่ยฮะ
โอ้โห90 กว่าเลย
เนี่ยก็เผยแพร่ในโซเชียลมีเดียถูกกระหน่ำเละนะฮะพี่เอครับ
ก็เป็นพยาบาลนะครับอย่างที่เห็นนะครับก็คือผู้ป่วยคนนี้เป็นโรคถุงลมโป่งพองอายุ90ปีแล้วนอนรักษาอยู่ที่นี่นะครับ
ครับ ครับ
หลังจากแพร่สะพัดไปในโซเชียลเนี่ย ในสุด ก็เฉลยมาว่าโรงพยาบาลที่เกิดเหตุก็คือโรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
อ๋อ
หลังจากดังไปแล้วเนี่ย ทางด้านนายแพทย์วิสิทธิ์เสถียรวันธนีนะครับรองผอ.ฝ่ายการแพทย์อาวุโสโรงพยาบาลพุทธชินราช แล้วก็นางสาวสิริพรสิริวัฒนาไพศาล
ครับ
รักษาการหัวหน้าพยาบาลนะครับ
อืม
ก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ครับ
ก็ พร้อมกล่าวขอโทษและก็แสดงความเสียใจนะครับไปยังครอบครัวของผู้ป่วยรายนี้
อืม อืม
ก็โดยให้เหตุผลว่า พยาบาลที่กระทำตรงนี้ สภาพจิตใจย่ำแย่นะครับจึงไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์
ฮะ อ๋อ
ก็จึงโรงพยาบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็คืออยู่ระหว่างสอบสวนเอาผิดทางวินัยนะครับ
อ๋อเขาไม่อยากรู้หรอกว่าพยาบาลจิตใจเป็นไง
แล้วก็
เขาอยากรู้ว่าไปทำคนไข้ทำไมมาแถลงทำไมครับว่าพยาบาลจิตใจย่ำแย่
เขาก็บอก เขาบอกจะย้ายไปทำหน่วยอื่นที่ไม่เกี่ยวกับคนไข้นะครับ
ก็ต้องย้ายอยู่แล้วฮะจะให้ทำอยู่ได้ไงครับ
ฮะ ก็เขาก็บอกว่า ก็น่าจะเป็นความเครียดจากการปฏิบัติงานนะครับเนื่องจากโรงพยาบาลเนี่ย
เออ เออ
มี เป็นโรงพยาบาลอันดับ3ของประเทศมีผู้ป่วยหลายพันคน ก็คือทำงานหนักแล้วเครียด
ใครบอกครับเนี่ยเป็นโรงพยาบาลอันดับ3ของประเทศ
นี่ครับนี่
แล้วพวกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ของผมโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยอันดับไหนฮะเนี่ย
ก็เหนือจากนี้ไป2อันดับ <laughs> นี่อันดับ3ของประเทศนะครับ
โอ้โห ราชวิถีอีกนะ
ก็คือให้เหตุผลนะครับว่าก็น่าจะเครียด
อืม
ก็ พฤติกรรมไม่เหมาะสมก็ย้ายแล้วครับย้ายไปทำหน่วยอื่น
ครับ
ก็กราบขออภัย
อืม
ก็ขอความกรุณาด้วยว่าพยาบาลท่านที่เป็นข่าวเนี่ยเครียดอยู่
คืออย่างนี้ งานบริการผู้ป่วยนะฮะมันเป็นงานอย่างนี้แหละนะครับก็คือว่าอยู่กับผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเอาเข้าจริงคือเราท่านเนี่ยทำกันไม่ได้หรอก ทั้งอุจจาระปัสสาวะต่างๆเนี่ยนะแต่ว่าคนที่เลือกไปเป็นพยาบาลเนี่ย เขาเรียกว่าต้องปวารณาตัวเองแล้วนะ
คือเป็นเลือกเส้นทางอาชีพแล้ว
เป็นงานบริการที่หนักกว่าบริการอื่นๆนะฮะงานโรงแรมก็บริการเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่หนักเท่านี้คุณเลือกแล้วที่จะไปทำงานอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วเวลาเข้าเวรเนี่ยก็มีไม่มากหรอกครับ 7-8 ชั่วโมง9 ชั่วโมงนะฮะตั้งใจให้เต็มที่เดี๋ยวนี้เนี่ยทำอะไรปิดไม่มิดนะฮะพอทำอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหญาติคนไข้เอ่ยอะไรเอ่ย
อืม
แทบเวลาเขาเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยแทบจะไม่มีแผ่นดินอยู่เลย
อ่า
นะฮะแล้วก็เป็นความผิดถึงขั้นผอ.หัวหน้าพยาบาลต้องออกมายกมือขอโทษอ่ะ
มันพลอยเสื่อมเสียถึงองค์กรเลย
ใช่นะองค์กรโรงพยาบาลก็ใช่
ครับ ครับ
พยาบาลวิชาชีพเขาก็มีสภาของเขานี่ฮะ
ใช่
เขาก็บอกคนทำเขาก็เครียดไม่สบายใจ
โอ้โหคน ญาติพี่น้องก็เครียดกว่ามั้งฮะทำอย่างนี้
โอ้โห
<laughs>